โหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนเจอกันกับเราอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะเราก็จะมาแชร์ เจ็ด วิธีการสร้างรายได้จากแอปพลิเคชัน TikTok กันค่ะ เรามาดูวิธีแรกกันเลยนะคะ วิธีที่หนึ่งค่ะ เราสามารถที่จะสร้างรายได้บน TikTok ได้ด้วยการ Live สด โดยผู้ที่จะสามารถทำการ Live สดได้จะต้องมีอายุ สิบแปด ปี แล้วก็มีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนและเราจะสามารถทำการสร้างรายได้ก็ต่อเมื่อมีผู้ติดตามนะคะ ส่งของขวัญให้เราเนาะ เพราะว่าผู้ติดตามที่เขาส่งของขวัญให้เรานะคะ ก่อนที่เขาจะได้ของขวัญมาเนี่ย เขาก็จะต้องไปเติมเงินนะคะ แล้วก็ทำการแลกเหรียญเพื่อที่จะซื้อของขวัญให้เรานั่นเองค่ะ และของขวัญแต่ละชิ้นนะคะ ก็มีราคาที่แตกต่างกันออกไป แต่ว่าราคาของขวัญแต่ละชิ้นมันก็ไม่ได้มากอะไรนะคะ ดังนั้นการที่เรานะคะจะเอาของขวัญมาแลกเป็นเงินเนี่ย เราจะต้องมีผู้ติดตามที่แบบว่าส่งของขวัญให้เราเยอะมากๆจริงๆนะคะ วิธีที่สองค่ะ เมื่อเรานะคะได้สร้าง Account TikTok แล้วก็มีผู้ติดตามระดับหนึ่งแล้วนะคะ ก็อาจจะมีสปอนเซอร์นะคะ เข้ามาติดต่อให้เรารีวิวสินค้า แล้วก็ tie-in สินค้าเข้าไปในวิดีโอนั้นนะ เราก็จะได้รับค่าจ้างเป็นเงินนะคะ หรือว่าเป็นตัวสินค้านะ ก็แล้วแต่เงื่อนไขของบริษัทนะคะ วิธีที่สามนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยมีสินค้าอยู่แล้วนะ แล้วก็เอาสินค้าของเรานะคะ มา tie-in เข้าไปในคลิปนะคะ โดยเราเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่าทำการโปรโมทหรือว่าขายสินค้าแบบตรงๆนะคะ เราอาจจะแบบว่าเอาสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยเข้ามาถือในคลิปอย่างเงี้ยก็ได้ หรือว่าอาจจะ เอาเป็นแบบว่าทำคลิปสนุกๆนะคะ แล้วก็เอาสินค้าเข้ามาใช้ในคลิปนั้นๆค่ะ เพราะว่าบน TikTok นะคะ เรามีเวลาที่จะอยู่ในคลิปเพียงแค่ สิบห้า วินาที เราไม่สามารถที่จะเกริ่นหรือว่าพูดอะไรยาวๆได้ ดังนั้น การที่เราจะหยุดคนดูได้นะคะ เราก็จะต้องทำคลิปให้มันสนุก การที่เราจะบอกว่าสวัสดีค่ะวันนี้เรามาขายของอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเราอาจจะไม่สามารถหยุดคนดูได้ ดังนั้นเราจะต้องทำคลิปออกมาให้มันสนุกสนุก แล้วก็อาจจะเอาสินค้านะคะ เข้ามา tie-in ร่วมกับคลิปนั้นๆค่ะ วิธีที่สี่ค่ะ เราอาจจะไม่ได้มีสินค้าเป็นของตัวเองนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนดี หรือว่าเราไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวไหนดีๆ ที่เราคิดว่าเราสามารถที่จะเอามาขายได้นะคะ เราก็อาจจะซื้อสินค้าตัวนั้นมา ก็อาจจะเอามา tie-in ในคลิป TikTok ลองดูนะคะ เผื่อมีคนสนใจ แล้วเมื่อมีคำสั่งซื้อนะคะ เราก็สามารถที่จะไปรับสินค้านั้นมาส่งให้ลูกค้าได้ค่ะวิธีที่ห้านะคะ ก็คือการทำช่อง TikTok ให้มีผู้ติดตามเยอะๆ แล้วก็ขายช่อง TikTok นั้นค่ะ วิธีที่หกค่ะ Affiliate Program เราไม่จำเป็นต้องมีสินค้านะคะ แต่ว่าเราสามารถที่จะช่วยคนอื่นโปรโมทสินค้า แล้วก็ได้รับค่าคอมมิชชั่นนะคะ เล็กๆน้อยๆจากร้านค้าได้ โดยเราสามารถที่จะสมัคร Affiliate Program ได้กับเว็บไซต์ e s t r a d e นะคะ ไม่ต้องแพ็คสินค้า ไม่ต้องมีสินค้าก็สามารถสร้างรายได้ได้นะคะ โดยเราสามารถที่จะเอาลิงก์ Affiliate นะคะ ไปแปะไว้ที่โปรไฟล์ TikTok และหลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาสินค้าจาก Shopee หรือ Lazada นะ ตาม Affiliate Program ที่เราไปสมัครไว้ เราก็เอาสินค้าเนี่ยมาทำเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็นำเสนอที่ TikTok นะคะ พอมีคนสนใจนะคะ เราก็ให้ลูกค้าเนี่ยไปกดลิงก์เพื่อที่จะสั่งซื้อสินค้าแล้วเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากโปรแกรม Affiliate นั่นเองค่ะ และวิธีสุดท้ายวิธีที่ เจ็ด นะคะก็คือ Tiktok Creator Fund นะ ก็คือเป็นการสร้างรายได้เหมือนกันกับ YouTube เลยนะคะ และตอนนี้นะคะผู้ใช้งาน TikTok ทางฝั่งยุโรปเนี่ยก็สามารถสร้างรายได้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วเราก็ได้ไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะคะว่าอีกภายใน สาม ปีนะคะ TikTok เนี่ยก็จะเข้ามาเปิดสร้างรายได้ให้กับฝั่งเอเชียเรานะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆ ตื่นเต้นมากๆนะคะ โดยผู้ที่จะสามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะคะกับ Tiktok Creator Fund เนี่ยจะต้องมีอายุ สิบแปด ปี แล้วก็มียอดคนติดตามนะคะที่ หนึ่งหมื่น คนนะ ภายในอีก สาม ปีนะคะ ทุกคนเราก็จะสามารถที่จะสร้างตัวเองนะคะ สร้างคลิปเยอะๆ แล้วก็สร้างผู้ติดตามใครที่อายุแบบ สิบเจ็ด ปี สิบหก ปีก็ยังมีเวลานะคะ ที่จะรอให้ Tiktok Creator Fund เข้ามาถึงเอเชียเรา แล้วเราก็จะสามารถสร้างรายได้ได้นะสำหรับใครนะที่ยังมียอดไม่ถึง หนึ่งหมื่น คนนะคะ รวมทั้งเราด้วยเนี่ย เราก็ยังมีเวลานะคะ ทุกคนที่จะแบบพยายามสร้างคลิป TikTok เยอะๆ เพื่อที่จะให้มีผู้ติดตามนะคะถึงหมื่นคน และเมื่อ TikTok นะคะเขามาเปิดสร้างรายได้ให้กับพวกเราเนี่ย เราก็จะมี Account ที่พร้อมที่จะสร้างรายได้กันเลย ซึ่งแบบมันเจ๋งมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ความรู้แล้วก็ได้ไอเดียนะคะ เพื่อที่จะไปเป็นช่องทางในการสร้างรายได้บนแอป TikTok เพราะว่านอกจากเราจะสนุกกับการใช้งานแอป TikTok แล้ว มันก็คงจะดีมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าเราสามารถที่จะสร้างรายได้บนแอป TikTok ได้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ